สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามเย็นแต่ความร้อนดูเหงื่อค่ะ เหงื่อแบบสุดๆนะคะ อากาศ 40 กว่าองศาทุกวันนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ มาดูค่ะ ขนาดพัดลมเนี่ย เปิดพัดลมแล้วมันยิ่งกว่าร้อนยิ่งกว่าเตาอบนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีการที่จะทำยังไงจะ คลายความ ร้อนของพัดลมนะคะ ก็โดยการเอาน้ำเนี่ยไปแช่ฟรีซให้เป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มานำมา วางนะคะ ซึ่งข้างล่างครูทัศน์ก็ใส่เกลือไปนะคะ ก็ได้รับความรู้มาก็เลย เอามาลองทดลองดูค่ะ แล้วก็ไม่มาวางไว้ด้านหลังของพัดลมนะคะ ก็เลย พอเปิดแล้วก็ทำให้ลมค่ะเย็นมากเลยค่ะนี่ จากแต่ก่อนเปิดพัดลมยังกับอยู่ในเตาอบเลยค่ะ ตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ ก็สามารถนำไปใช้นะคะ ค่ะนี่ก็เย็น5 โมง เย็นแล้วค่ะ มาค่ะ ครูทัศน์กับหมอสวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะไปคลายร้อนกันค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูความร้อนความแล้งของทุ่งนานะคะ
เข้าป่า
ไปดู แหล่งน้ำของในชุมชนของเราว่าอากาศร้อนแบบนี้นะ น้ำในชุมชนเราเป็นยังไง เราก็จะหา กิจกรรม สนุกสนุกทำค่ะ ก็คือ ยังมีต้น ผักแสงอ่อนต้นกล้าของมันอยู่ในคลองก็จะไปขุดมาค่ะ ขุดมาเพิ่ม ซึ่งขุดมาแล้วนะคะเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ ขุดมาประมาณ 32 ต้นก็ดูท่าทางว่าจะรอดครึ่งต่อครึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะไป ขุดมาเสริมอีกค่ะ ก็จะระมัดระวังนะคะเรื่องการขุดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทุ่งนาหน้าแล้งแหล่งน้ำหน้าแล้งค่ะ เป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ร้อนค่ะ มาค่ะนี่ พาหนะของเราก็คือมอเตอร์ไซค์ค่ะนูโว พร้อมเสียมค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ นี่อากาศเย็นๆค่ะ นี่5 โมงกว่าแล้วนะคะนี่ ยังร้อนเหงื่อแตกซักๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวไปกัน เอาความร้อนของ มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ เอาความเย็นค่ะ ตามลมพัดมา เดี๋ยวไปกัน ว้าว นี่ค่ะ ไปกันอุ้ย โอ้ดูทุ่งนายามเย็นๆค่ะ ต้นหญ้าต้นอะไรตายหมดแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปดู ชลประทานที่เป็นแหล่งน้ำของชุมชนบ้านตะเมียงของเรานะคะต้องใช้น้ำตรงนี้ประมาณ3หมู่บ้านค่ะคือตะเมียงหมู่1หมู่12แล้วก็บ้านพูนสุขหมู่9ค่ะในการผลิตเป็น น้ำประปาในหมู่บ้านไปดูกันค่ะว่า ช่วงนี้แหล่งน้ำของเราเป็นอย่างไร อ๋อนี่มาดูกันค่ะนี่แต่ก่อนนะคะตรงที่เป็นบัวตรงนี้ไม่น้ำทุกปีไม่เคยลดขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ในแนวนู้นกลางไปนู่นค่ะ โอ้โห ในรอบ10 ปีเลยมั้งคะนี่นะคะ ความร้อน40 องศาแต่ละวันนะคะแล้วก็แล้งยาวนานตั้งแต่เดือน ตุลาปีที่แล้วค่ะ ตุลาปีที่แล้วยังไม่มีฝนเลยค่ะที่อื่นเขายังพอมีฝนบ้าง ในปีนี้แต่พื้นที่ตำบลตะเมียงตรงนี้ยังไม่มีฝนเลยค่ะนี่ โอ้โห ค่ะ แค่นี้แหละ
ไปเลย
อ๋อเดี๋ยวไปเลยรอบไปเลย ดูค่ะเดี๋ยวพาดูรอบชลประทานเลยค่ะนี่ โอ้ สูบน้ำทำไร หวานข้าวหรือเปล่านี่ดูค่ะนี่ไม่เคยแล้งขนาดนี้ค่ะนี่แล้วก็นี่เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาด้วยนะคะนี่ โอ้โห
อันตรายนะเนี่ยหมดแล้ว
นี่ค่ะมาดูกันค่ะ ดูความแห้งแล้งแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนนี่ น้ำจะอยู่ เนี่ย น้ำไม่เคยลดจากตรงนี้เลยค่ะนี่บริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยนะคะนี่ตามแนวเนี้ยน้ำจะอยู่ประมาณนี้ทุกปีเลยนะคะแต่ปีนี้ดูสิคะลดลงมาเนี่ย โอ้โห นะคะแล้วก็คือเนี่ย ที่สูบประปาของเราค่ะนี่ ประปาหมู่บ้านใช้3หมู่บ้านค่ะนี่ นี่ ตายแล้วดูค่ะนี่ความแล้ง ดูความแล้งดูความแล้ง แต่ก่อนไม่เคยเดินลงมาได้ขนาดนี้นะคะ หวั่นๆว่าน้ำถ้าเกิดว่ายังฝนไม่ตกเดือนนี้แล้วต่อไปอีก 2-3 เดือน ชาวบ้านเราเดือดร้อนแน่ค่ะเรื่องน้ำประปาค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเนี่ย แต่ก่อนตรงนี้น้ำหมดเลยนะคะนี่น้ำเต็มหมดเลย นะคะยาวนุ่นไปถึงนู่นขอบ นะคะ ขอบตรง ที่สูบน้ำ ประปาเลยค่ะนั่นขอบนั้นจะอยู่ประมาณนี้ตลอดเลยค่ะ ไม่เคยแล้งขนาดนี้และไม่เคย น้ำจะแห้งมาถึงขนาดนี้เลยค่ะนี่10 ปีแล้วมั้งนี่ โอ้โห นี่ค่ะมี น้ำเหลืออยู่แค่นี้นะคะแล้วก็จะไหลลงไป นี่ไหลลงไปให้น้ำ ประปาค่ะ โอ้โห แล้งน่ากลัวมากเลย มาค่ะ จากดูชลประทานความแห้งแล้งเดี๋ยวมาดู หาขุด ต้นผักแสงกันค่ะ ดูความแห้งแล้งของทุ่งนา แต่ก่อนคันนา ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะคะจะรกด้วยพวกหญ้านะคะแต่ตอนนี้แบบแห้งแล้งทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนาก็เตียนคันนาก็ ไม่มีหญ้าเลยค่ะ โอ้ มีอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปขุดต้น อ่อนของผักแสงกันดีกว่า มาค่ะ มาดูที่ขุดไว้ ขนาดใน ห้วยนะคะนี่ในคลองยัง ต้นยังตายเลยค่ะความแล้ง โอ้ดีค่ะยังขุดได้อยู่ จะขุดล้อมเอานะคะ ดูสิขนาด นี่ยังอยู่ในนี่ยังตายเลยค่ะนี่ นี่ขุดล้อมเอาแบบนี้ค่ะนี่ รอดแน่นอน <laughs> เอาไปไว้ปลูกกันค่ะหายากแล้วนะคะต้นผักแสง นี่ค่ะ ใส่ไปถนอมค่ะนี่แล้วเราจะไปใส่ถุงค่ะ ได้สักวันละนิดวันละหน่อยค่ะเนี่ย หายากแล้วจริงๆ ดีว่าอยู่ในคลองค่ะนี่ยัง ขุดได้ง่ายอยู่โอ้ยตกใจหมด นี่แฝดเลยค่ะ จะไปปลูกทั้งแฝดเลย ได้ <laughs> ว้าว จะรอดไหมเนี่ย ลองดูค่ะ นะคะเนี่ยเอาไว้ขนาดนี้นี่ค่ะนี่ ดูค่ะอยู่ในคลองแท้ๆเนี่ยไม่ขุดไปยังตายเลยค่ะ ต้องรีบไว้ค่ะพอ บางทีเจ้าของไร่นาเนี่ยค่ะถึงจะเป็นคลอง แต่เขาก็ จะชอบตัดต้นไม้ขายค่ะ เขาไม่ได้มันเราต้องรีบเอาไว้เดี๋ยว สูญพันธุ์ เพราะแต่ก่อนนี่เยอะมากเลยนะคะเยอะมากเลยดูลำต้นของเนี่ยของต้นแสง เขาเรียกว่าแสงอะไรนะ <laughs> เนี่ยค่ะเขากิ่งก้านสาขาเขาจะแตกออกแล้วก็เหมาะกับการที่จะเอาไป ปลูกใน สวนของหมู่บ้านแล้วก็ ปั๊มน้ำมันค่ะ แล้วก็ใบของเขาจะไม่ร่วงนะคะนี่ขนาดหน้าแล้งนะคะใบเขาไม่ร่วง เขาไม่ใช่ไม้ผลัดใบค่ะ เดี๋ยวค่อย จะลาลูก นี่ค่ะนี่ต้นผักแสงค่ะก็จะเอาไปปลูกไว้เกรงว่าจะสูญพันธุ์นะคะเพราะเริ่มเป็นไม้ที่หายากเป็นทั้งยาสมุนไพรได้ด้วยแล้วก็ ยอดของเขายอดอ่อนก็สามารถจิ้มได้ค่ะแล้วไปปลูกเป็นไม้มงคลนะคะสารพัดประโยชน์เลยค่ะก็เป็นต้นไม้ที่ถือว่า มีความสวยงามนะคะเป็น สิ่งที่เราเริ่มจะหายากเพราะว่าตอนนี้คูคลองสาธารณะลำห้วยจะถูกบุกรุกนะคะจาก เกษตรกรนะคะแล้วก็จะไม่เห็นคุณค่าของต้นผักแสงนะคะก็จะโค่นทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะอนุรักษ์ครูทัศน์อยากจะอนุรักษ์ไว้นะคะช่วยการปลูกป่าให้เยอะๆนะคะโดยเฉพาะป่าไม้ ไม้ป่าที่หายากเราควรจะอนุรักษ์และรักษาไว้ให้ลูกให้หลานเราได้รู้จักนะคะแล้วก็ จะช่วย รักโลกนะคะรักโลกต้องช่วยกันปลูกป่าเพราะอากาศตอนนี้ร้อนจัดมากมันคือผลกระทบจากการที่ป่าไม้เราถูกทำลายเพราะฉะนั้น ใครบอกแล้วนะคะว่าที่สวนที่นาใครว่างหรือว่าตามคันนานี่ปลูกต้นไม้พวกนี้ไปเถอะค่ะตามขอบสระเนี่ยนะคะเราจะได้ร่มเงาเราจะได้ ความเย็นสบายคืน ความ ร่มเย็นให้กับโลกของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพามาชมความแล้งชมแหล่งน้ำในยามหน้าแล้งแล้วก็พามา ขุดต้นไม้นะคะไม้ป่าที่เริ่มหายากเอาไปปลูกไว้ที่ ไร่นาไร่สวนของเราค่ะแล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย